นะครับต่อไปเราจะเป็นการแนะนำการตั้งช็อตนะครับจริงๆร้านของเรานะครับเราจะ เซตให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งช็อตสองช็อตนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะไปเปลี่ยนช็อตใหม่นะครับลูกค้าก็ง่ายๆครับ นะครับเราก็กดปุ่มสมมุติหนึ่งช็อตใช่ไหมเราก็กดค้าง นะครับแล้วก็รอน้ำกาแฟที่เราต้องการอย่างสมมุติเราต้องการอยู่ที่ basic คือสาม สามสิบมิลลิลิตร นะครับ น้ำกาแฟไหลถึงปุ๊บเราค่อยยกนิ้วออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะใส่ด้ามชงทุกครั้งไม่ว่าจะชงแบบไหนนะครับเรากดไล่น้ำทุกครั้งนะครับ โอเค จากนั้นใส่ด้ามชงเข้าไปอันนี้เป็นสองช็อตก่อนนะครับ สองช็อตเราอาจจะต้องใช้แก้วแบบนี้นะครับเพราะว่าจะมีตัวบอกคือสองออนนะครับสองสองช็อตคือสองออน นะครับเราก็กดปุ่มสองช็อตค้างครับ กดค้างไว้ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการดูการไหลของ น้ำกาแฟตรงนี้นะครับให้ถึงสองออน นะครับเราค่อย ยกนิ้วออกนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องก็จะจำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้น้ำกาแฟอยู่ที่สองออนต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้ง หนึ่งช็อตนะครับโอเคหนึ่งช็อตนี้เราจะใช้กาแฟอยู่ที่สิบสี่กรัมนะครับถ้าสองช็อตจะสิบแปดกรัมนะครับเราจะใช้แก้วตรงนี้นะครับแก้วช็อต นะครับ หนึ่งช็อตก็จะประมาณสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็ทำเหมือนกันครับกดปุ่มหนึ่งช็อตค้างไว้ นะครับแล้วก็ดูน้ำกาแฟที่ไหลลงแก้วตัว นะครับตอนนี้เราก็ได้หนึ่งช็อตเป๊ะเลยนะครับคือตัวนี้นะครับหนึ่งช็อตนะครับตัวด้านบนนี้เราไม่นับนะครับ ด้านบนจะเป็นครีมานะครับ ไหนครับ ตัวบอกอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งช็อตอยู่ตรงนี้ นะครับตอนนี้เราก็จะได้น้ำกาแฟอยู่ที่หนึ่งช็อตพอดีเป๊ะเลยนะครับสำหรับหนึ่งช็อตนะครับ